สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มแจกโค้ดนะครับก็จะเป็นโค้ดของฟูจิโทระเนาะ อยู่จะได้สี่สิบเศษนะครับแล้วก็จะได้เป็น เพชรอีกสามร้อยเพชรนะครับผมซึ่งตอนนี้มันจะมีโค้ดโค้ดหนึ่งอะที่เราเติมอะมันจะได้เป็นฟูจิแปดสิบเศษเลยนะครับผมก็คือโค้ดไอเนี่ย ซี ดี บี เอ สี่ เอ เอ อันนี้นะครับผมก็คือจะได้ สามพัน เพชรแล้วก็แปดสิบเศษเลยส่วนโค้ดที่ผมจะแจกอ่ะมันจะได้สามร้อยเพชรและก็ได้แค่สี่สิบเศษนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโค้ดพิเศษเท่านั้นนะครับผมก็คือหนึ่งรหัสจะเติมได้แค่หนึ่งครั้งเนาะถ้าถามว่าฟูจิตอนเนี้ยมันยังพอที่จะเล่นเป็นตัวละครตัวหลักได้อยู่หรือเปล่าก็ซึ่งแบบถ้าเลเวลยังไม่เยอะหรือว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่ค่อยมีหินเหลืองอ่ะฟูจิมันยังคงมีประโยชน์ในระดับ ต้นๆของตัวละครในระดับของสายฟรีเลยก็ว่าได้นะครับผมด้วยที่ skill มาถึงเนี่ยมันมี สะท้อนความเสียหายด้วยไงก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าเขาไม่มีต้านสะท้อนเวลาเจอฟูจิเจอเซนโงคุอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าส่วนมากจะติดสะท้อนตายเนาะแล้วก็ skill สอง skill สามอย่างงี้นะครับผมผมมองว่ามันมีประโยชน์หมดหมดทุก skill เลยนะก็จะมีเนี่ยมีจับด้วยนะครับผมมีลด mana ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะแล้วก็ยังมีแบบ ผลักกระเด็นถอยหลังไปด้วยนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยถ้า combo กับคู่ซันนี้จะเป็นการผลักแช่ห้าเลยเป็น combo ที่แบบโกงมากๆในสมัยก่อนเนาะเดี๋ยวพามาตีคนเบื้องต้นนะครับผมส่วนกติกาของการเข้าร่วม ในการเล่นกิจกรรมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับผมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปคลิปนี้ละกันเป็นคอมเมนต์เป็นชื่อนะครับผมชื่อในเกมและก็เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่นะครับแล้วก็ขอ เหตุผลสั้นๆและกันว่าทำไมถึงอยากได้โค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกเป็นแล้วแต่จำนวนคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเหมือนที่ได้ประกาศไว้ที่หน้าเพจ Facebook แล้วกันเนาะก็คือผมจะให้ของรางวัลอะตาม rate ของคนเข้าร่วมนะครับสมมุติว่ามีคนมาเข้าร่วมสามสิบคนอย่างนี้นะครับผมผมก็จะให้ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับผมอาจจะไม่ได้ให้ทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวโค้ดมันจะไม่หมดหรืออะไรยังไงนะครับผมก็เป็นการร่วมสนุกแล้วกันหรือว่าถ้ามีแค่ยี่สิบคนอย่างนี้ผมก็อาจจะให้ทุกคนเลยก็ได้นะครับผมก็ถ้า rate เยอะเกินอย่างเงี้ยก็จะ drop ลงมานิดนึงแต่ถ้ามีประมาณ สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ยก็จะให้อยู่ในต่ำกว่าจำนวนคนนิดนึงนะครับผมก็เป็นว่าของรางวัลอ่ะจะขึ้นอยู่กับ จำนวนของผู้เล่นนะครับผม ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนาะนี่เป็นไงฟูจิกับคู่ซานผมแต่ก่อนอะเซตสองตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ขี้โกงมากๆนะครับซึ่งทุกวันเนี่ยมันเล่นได้ไหมมันก็ยังคงเล่นได้นะถ้าเลเวลยังเรายังไม่ตันหรือว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่มีหินเหลืองเยอะก็ยังโหดอยู่นะครับผมโหดยันเวลร้อยเลยนะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีหินเหลืองไงแต่ทุกวันเนี้ยทางเกมมันแจกหินเยอะเกินนะครับผมทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถที่จะมีหินเหลืองได้ง่ายๆเลยตัวละครพวก stun แช่แข็งหรือที่มีผลเสียต่างๆมันจะเล่นลำบากมากเลยเพราะว่าหินเหลืองแม่งแบบมันแจกง่ายเกินนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เล่นแค่เบื้องต้น ถ้าฝั่งนู้นมีหินเยอะให้เปลี่ยนนะครับผม แนะนำให้ไปเล่นตัวพวกเปอร์เซ็นต์เลือดจะดีกว่าเนาะ เล่นเป็นลูฟี่แกสีก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ลูฟี่เข้าสู่กล่องชายเพชรเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆนะครับผม ชายเพชรแค่ สองหมื่น เพชรก็ได้ลูฟี่มาแล้ว โอ้โห อย่างง่ายดายเลย สามดาวนี้ก็ไต่ทองวันได้สบายนะครับ ผู้เล่นที่เป็นเลเวลไอศาสตร์ฟรีอย่างนี้ก็มีเอฟฟี่ก็ไต่ทองวัน หนึ่งพัน สบายเลยนะทุกวันนี้ ขอแค่ลูฟี่สามดาวพอนะครับ ตีบอสก็ได้ทำอะไรก็ได้ ใครเพชรเยอะผมแนะนำอัดห้าดาวขึ้นสิบห้าดาวไปเลยนะครับผม ถ้าสายฟาร์มตีบอสอะไรจริงๆก็ขึ้นยี่สิบดาวเหมือนผมเลยก็ได้นะ ใครที่ชอบแบบฟาร์มของก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะได้อยากรับ สี่สิบ เศษฟูจิบวกสามร้อยเพชรก็ง่ายๆครับผม คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยแล้วกัน บอกชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นแล้วก็เหตุผลง่ายๆนะครับผม ไม่มีอะไรมากเลย ง่ายๆแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม จะได้แบบไม่พลาดกิจกรรมดีๆเนาะ ก็คลิปนี้จริงๆผมแวะแค่มาแจกให้ ส่วนโค้ดที่ยังใช้ได้ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีโค้ดโค้ดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมให้ทุกคนภายในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมที่แบบยังไม่ได้รวมโค้ดอะไรให้เป็นเวลานานเลย เดี๋ยวผมจะรวมให้น่าจะไม่เกินวันพุธนี้นะครับผมน่าจะรวมเสร็จเรียบร้อยอัพโหลดคลิปลงให้ทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวจะรวมโค้ดให้อีกทีนึงนะครับ ส่วนตอนนี้นี่กิจกรรมใช้เพชรเรา ไอฟี่มาแล้วนะครับ นี่เผื่อจะมีใครยังไม่รู้ เดี๋ยวจะทำคลิปลูฟี่ให้ละกัน เพราะว่าเป็นสายฟรีแล้วก็น่าจะมีคนที่อยากใช้เยอะ ทีมสายฟรีที่ดีที่สุดก็น่าจะเปลี่ยนใหม่เนาะ เดี๋ยวไปรวมให้คลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็อย่างที่ผมแจ้งไปเนาะ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอะไรอัปเดตต่างๆ กิจกรรมข่าวสารอะไรต่างๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ